สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคท Channel มื้อนี้แคทสิพาพ่อแม่พี่น้องไปฟันฟืนอ่อยไฟกันเนาะจ้า ขออนุญาตพากย์เสียงเนื่องจากว่าขัดข้องทางเทคนิคขณะถ่ายทำจ้า สำหรับมื้อนี้แคทก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตัด ไปอิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าไปตัดไม้อ่อยไฟบ่ หรือว่าฟันฟืนอ่อยไฟแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็เฮ็ดอยู่ดอก แต่กี้แต่น้อย แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้คือเก่าล่ะจ้า เตา เขาเอิ้นว่าเตาถ่าน เตาอั้งโล่แม่นบ่จ้า เป็นเตาธรรมดานี่แหละ สมัยนี้ก็มีเตาแก๊ส เตาอิหยังแหน่ อันนี้ที่ข้อยเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นไม้ไผ่ เฮ็ดไม้ไผ่ แม่ข้อยว่าเอาไม้ไผ่หั้นนะมาเฮ็ดนั่นน่ะ มันค่อยสิอ่อยไฟดี มันแฮ่งสิดังดีตั่ว ไปหาไม้อิหยังมาพู้นน่ะ ข้อยก็เทิงเว้าเทิงอิหยังกับแม่ข้อย ข้อยก็ย้านมีดถืกมือข้อย ข้อยก็ผ่า ผ่า ผ่า อันนี้ข้อยก็ผ่าอันน้อยไปก่อนเนาะจ้ะ อันใหญ่ก็ค่อยผ่า อันน้อยนี่เราเอาก็ไว้ล่อเชื้อเพลิง ล่อเชื้อไฟ เว้าไปเฮ็ดไปคุยไปกับแม่ข้อย แม่ข้อยก็ว่า มึงอย่ามาเหลียวเบิ่งกูหั้นนะ มีดสิบาดมือมึงเด้ เฮ้ย เฮ็ดอิหยังนี่ เฮ็ดลุกลี้ลุกลนว่าซั่น ลาวว่า โอ้ย ข้อยก็เป็นตาอยากหัว ข้อยอยู่กับแม่ข้อยสองคนเด้ แม่ข้อยเป็นคนพากย์ แต่ว่าลาวมาแต่สวนล่ะ แม่ข้อยไปสวนซุมื้อซุมื้อ ข้อยก็ผ่า ผ่าไม้ไผ่ ไม้ไผ่ มีไม้ไผ่ มีไม้ยูคาแห้งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นไม้อ่อยไฟดี ดีคักดีแน่ ไม้ไผ่ ไม้ยูคา แต่กี้แต่ก่อนผู้ใดเคยเฮ็ดแหน่เนาะ เฮาก็มาย้อนมาเบิ่งกัน สมัยแต่กี้แต่ก่อนเฮ็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเตาแก๊ส อยู่บ้านก็มีเตาแก๊สคือกันจ้ะ แต่ว่าส่วนมากก็ใช้เตาแก๊สอยู่ ก็ใช้เตาฟืนแหน่ เตาฟืนนี่ก็สำหรับนึ่งข้าว ยามเฮาบ่เร่งรีบ เตาแก๊สนี่เฮาก็เร่งรีบ เฮาก็ใช้เนาะ เอ้า มื้อนี้ก็ไปเบิ่งว่าเฮาสิผ่าฟืนได้หลายบ่จ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยูคา แม่ข้อยก็บอกว่า มันก็มีแฮงกว่านี้ได้เฮ็ดน่ะ โอ้ย เฮ็ดปานแต่บ่มีแฮงแท้ แม่ข้อยว่า มานี่กูสิเฮ็ดหั้นนะ ลาวสิลุกขึ้นมาเฮ็ด ข้อยก็เลยบอกว่า บ่ต้องมาเฮ็ดหั้นนะ สิมาเฮ็ดเฮ็ดหยัง ลาวก็เลยย่างหนี แม่ข้อยบ่อยู่บ่เซาเด้ ลาวบ่อยากให้ข้อยเฮ็ดเด้ ลาวก็ว่า โอ้ย กูก็ย้านอยู่เด้ ย้านมีดถืกมือ ลาวก็เว้า เว้า ลาวก็เทิงเว้าเทิงพากย์ ข้อยก็เลยอยากหัว โอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเฮาค่อยมาว่ากันใหม่เนาะว่าแคทสิพาไปเฮ็ดอิหยัง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ